ซึ่งเป็นของตัวเองเองแล้วก็ ตั้งใจมากๆนะคะ กับผลิตภัณฑ์ เอ็ม เอ วาย เป็นเครื่องสำอางค่ะ
มันจะแบบมีความพิเศษหรือยังไงบ้างคะ
ความพิเศษก็คือสินค้าของเมย์ทุกตัวผลิตภัณฑ์ของเมย์ทุกตัวเนี่ยจะบำรุงไปในตัว ก็คือพูดง่ายๆว่าจะไม่มีการที่แบบว่าเออแบบใช้ลิปแล้วปากแห้งหรือว่าเอ่อทาแล้วหน้ามันหรือหน้าแบบมีสิวหรืออะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเราได้ทดลองทุกขั้นตอนด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ ตอนนี้มีทั้งหมดออกมา สี่ ผลิตภัณฑ์ค่ะ ก็จะมีเป็น balm นะคะ เป็น foundation balm ที่สามารถแบบ ทาแล้วก็เบลอรูขุมขนได้เลย แล้วก็เกลี่ยปุ๊บวนๆที่ใบหน้าจะกลายเป็นแป้งเลย นี่เป็นตัวไฮไลท์ของเรา แล้วก็มาเป็นเอ่อเป็น aura powder นะคะ ก็คือใช้เติมระหว่างวันก็เป็นแป้งที่ที่เหมาะกับสภาพอากาศของบ้านเรานะคะ
เออแกแกแต่ง
งานแต่ง
ไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
โอ้เยอะแล้วนะ
เก้าสิบ
ผมว่าจริงๆก็พร้อมรับแขกแล้วนะจริงๆแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตียังจัดการไม่หมดเลย
เอาเหรอ
ใจเย็นๆก็เดี๋ยวเดี๋ยวจริง ๆ เหลือญาติผู้ใหญ่อีกบางคนที่ต้องไปเชิญเองก็ กำลังจะไปนะคะใจเย็นๆแล้วก็เออแล้วก็ฝากเชิญสื่อๆพี่ๆสื่อทุกคนด้วยว่าเออวันที่ สิบหก เราเจอกันที่เอราวัณเนาะตอนประมาณสามโมงถึงสี่โมงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามากินขนมกันแล้วมาคุยกันเรื่อง
เออ
หวานๆ
เรามีจุดไหนที่เรารู้สึกกังวล ที่สุด ตอนนี้
กังวลสุดจะเป็นเรื่องของแบบแขกผู้ใหญ่มากกว่าว่าแบบที่นั่งเราอ่ะจะมีที่ให้เขานั่งพอไหมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรื่องคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะแล้วอาจจะต้องนั่งทุกคนซึ่งเออก็ก็ยังกำลังจัดที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความตื่นเต้นตอนนี้มันประมาณไหนแล้วคะ ใกล้เข้ามา
มันก็ถามเพื่อนนะว่าตื่นเต้นคืออะไรทำไมเราไม่เห็นรู้สึกตื่นเต้นเลยแต่เรารู้สึกแต่เครียดหรือกังวลก่อนนอนว่าแบบพอกำลังจะหลับแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า วันนี้ไปเจอคนนี้มา แล้วเขายังไม่ได้การ์ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยตายละเราต้องเด้งตัวเองขึ้นมาจากเตียงเพื่อมาจดก่อนว่าเขายังไม่ได้การ์ดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คงเพื่อนบอกเนี่ยแหละเขาเรียกว่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
งานแต่งนี่คือตามตามใจใครคะพี่เมย์พี่เมย์ ตามใจใครไอเดียใครเป็นหลัก
ผสมกันผมว่าเราก็แยกเรื่องกันว่าอันเนี้ยคือถ้าใครตัดสินใจก็ตัดสินใจเรื่องนี้ไปเลยอย่างเช่นอาหารก็อาจจะร่วมร่วมกันบ้างแต่ก็คือให้สิทธิ์คนหนึ่งอะไรเงี้ยจะได้ไม่ตีกัน
อ่าอันนี้คือแก้ตัดไฟแต่ต้นลม
ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่เกี่ยงเยอะอะไร
จริงๆไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยนะ หลายๆคนถามว่าเอ้ยทะเลาะกันไหมไม่มีเลย แต่ว่าในเรื่องของพวกแบบ detail กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก คุณบีก็จะให้โอกาสเป็นแบบทำไปเลยอะไรเงี้ย แต่เราเราก็แล้วเราก็เอาไปถามเขาว่าอันนี้ดีไหมหรืออะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะมีแบบสอง option ให้เขาเลือก A กับ B ชอบอันไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ในเรื่องของแบบ แสงสีเสียงเงี้ยเราไม่รู้เรื่องเราก็ให้เขาตัดสินใจ เรื่องของเครื่องดื่มให้เขาตัดสินใจ ในเรื่องอาหารเราอาจจะเป็นคนชิม แล้วก็เรื่องการ์ดเรื่องเอ่อ แบบ การประดับบางอย่างที่เราชอบเราก็จะบอกเขาก็เลยแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร
ธีมสีรายละเอียดเป็นประมาณไหนคะ
ธีมสีจริงๆเราไม่ชอบสีชมพูบิ๊กชอบสีเขียวธีมก็เลยออกมาเป็นเขียวชมพูทอง pink gold ค่ะ แล้วก็ชอบป่าป่าก็ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้
เจ้าสาวกี่ชุดคะ
เจ้าสาวตอนแรกอะคิดว่าไม่อยากเปลี่ยนชุดเยอะแต่ไปมาๆตอนนี้ปาไปห้าห้าหรือหกแล้วค่ะ
ห้านี่รวมไปถึง after ยังคะ
After ด้วย
รวมแล้วรวมหมดแล้วคงไม่เกินไปกว่านี้แล้วไม่ไหวแล้วค่ะมันเยอะไปค่ะแต่ก็เป็นทุกชุดก็เป็นอะไรที่เราชอบแล้วก็ทุกร้านที่ตัดให้ก็คือแบบเป็นร้านที่ที่เขารู้จักเราแล้วแล้วเราเข้าใจในความเป็นเราก็ค่อนข้างออกมาเป็นตัวเรามากๆอะไรอย่างเงี้ย
รวมแล้ว
มีไปเข้าคอร์สดูแลตัวเองบ้างไหมคะว่าที่เจ้าสาว
เขาขอดูแลตัวเองเหรอ ไม่ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วเดือนเดือนที่แล้วยังมีบ้างนะคะแต่เดือนนี้ไม่มีไม่มีแล้วก็อาจจะแบบอย่างมากก็วิ่งอยู่ที่คอนโดค่ะ
ค่ะมีแฮชแท็กอะไรนอกเหนือก็ว่าจะไม่รักเตรียมไว้บ้างไหมคะ
<laughs> ก็ว่าจะไม่รักก็อาจจะใช้ไปเรื่อยๆยังยังไม่มีแฮชแท็กใหม่คิดว่าจะใช้ไปยันมีลูกเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างหลังหลังแต่งนี้งานในวงการอะไรก็ยังคงรันเหมือนเดิมไหมคะ
ยังมีรับ
ถ้ายังไม่มีลูกก็รับได้ก็อาจจะรับอะค่ะแต่ว่าเรื่องละครยาวๆอาจจะพักก่อนเพราะจริงๆก็ก็คิดว่าอยากอยากรีบๆมีลองดูอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าก็วางแผนการมีลูกกันไปแล้ว
เออ
มีค่ะก็จริงๆอยากได้ปีหน้าเลยก็ก็อาจจะต้องรีบนิดนึงค่ะ
อันนี้มีการดูลงดูฤกษ์ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องการมีลูกเพราะเห็นเขาบอกว่าปีหน้าเป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับการมีลูก
เอ่อ ปีมังกรงี้ปีงูใหญ่
ปี
แน่
เออ
หน้านี่ทุกคนรุมกันมีลูกเยอะมากแน่นอน
แน่นอน เพราะว่าเนี่ยเขาเกิดปีมังกรเขาก็
อ๋อ
อ๋อพี่บิ๊กเกิดเออ
เลยอยากอยากได้ปีมังกรด้วยก็อาจจะพยายามลองดูแต่แต่จะได้หรือไม่ได้กันก็แล้วแต่แล้วแต่เลยล่ะค่ะ
แต่ก็วิธีธรรมชาติ
ธรรมชาติหรือ
อาจจะอาจจะลองธรรมชาตินิดนึงถ้าเกิดไม่ได้เราก็อาจจะจริงๆเราเรามีฝากไข่ไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เดี๋ยวปรึกษาคุณหมอไว้แล้วค่ะว่าจะยังไงดี
อ๋อ
หรือจะแฝดไปเลย
แปดเลยไหมพี่เมย์
ถ้าไหวนะคะถ้าไหวก็ก็อาจจะอาจจะ
แล้วคุณบิ๊กแสดงว่าก็อยากได้แฝดเหมือนกัน
ไม่จริงๆผมคิดว่ามันไม่อยากตั้งแบบว่าจะอยากได้อะไรอะไรเงี้ยคิดว่าถ้าธรรมชาติได้ก่อนน่ะน่าจะดีที่สุดครับแต่นอกจากนั้นก็ขอให้แบบ
อืม
เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีกันใช่ ผู้หญิงผู้ชายก็ได้บอกเลย
ก็อ๋อ
อ่า
เมย์ตอนนี้คือเตรียมพร้อมจะเป็นคุณแม่เลยใช่ไหมคะ
พอไหมเหรอ
เป็นเจ้าสาวก่อน
อ๋อ
ยังไม่ได้เป็นเจ้าสาวเลยเป็นคุณแม่เดี๋ยวอาจจะข้าม
เออ
step ไปครับ
เออ
ใช่
เรียบร้อยโอเคครับขอบคุณพี่เม
โอเค
ขอบคุณนะครับ
ย์พี่บิ๊กครับยังสัตว์ถ่ายรูปนะครับ
ครับ